ลองฟังมุมมองงานเดือน10จากคุณพิธานะครับ หรือมีอะไรที่จะบอกเล่ากับคนนครศรีธรรมราชขอเสียงปรบมือดังๆครับเรียนเชิญคุณพิธาครับผม
สวัสดีครับเมืองคอน แหลงใต้ยังไม่ค่อยได้แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงอย่างแรงเลย ก็ว่ากันว่าถ้าจะเป็นลูกหลาน คนคอน ที่ดี เดือน10ต้องให้เห็นหน้าเดือน5ต้องให้เห็นตัว นี่เดือน10ก็มาให้เห็นหน้าแล้วเป็นลูกหลานคนคอนได้ยังครับเนี่ย ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมงาน บุญสารทเดือน10นะครับปีนี้ได้ข่าวว่าครบรอบ100 ปีพอดี พอได้ฟังเรื่องได้ฟังเรื่องราวอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกที่ผมถามแค่นี้เหรอเพราะว่าทำการบ้านก่อนลงมานะครับแล้วก็เห็นว่ามีเรื่องราวมากมายที่ต้องยอมรับว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเป็นภูมิพลังวัฒนธรรมจริงๆนะครับเป็นอำนาจอ่อนของคนสมัยโบราณที่ทำให้เกิดความกตัญญูเกิดความสามัคคีขึ้นในบ้านเมืองก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นพิธีกรรมเป็นกุศโลบายเป็นประเพณีที่อยู่คู่กันมา100 กว่าปีครับเพราะฉะนั้น พวกเราพรรคก้าวไกลก็ได้รับคำเชิญจากสื่ออาวุโสนะครับของนครศรีธรรมราชเชิญชวนผมมาร่วมงานในวันนี้ก็เข้าใจว่าทั้งหมด 20 วัน 20 คืนใช่ไหมครับนี่ก็วันจะอาจจะช่วงวันสุดท้ายแล้วแต่อย่างน้อยมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ แล้วก็ได้มารับฟังประเพณีที่สวยงามแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าที่จะเป็นเรื่องการเล่าต่อเรื่องที่น่าจะสามารถที่จะให้สื่อสารเพื่อที่จะให้คนทั่ว เอเชียคนทั่วโลกเนี่ยมาสนใจนครศรีธรรมราชให้มากขึ้นนั่นก็เพราะว่าการท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชนั้นเต็มไปด้วยศักยภาพครับก่อนโควิดเนี่ย 15,000 ล้านนะครับที่มาที่นครศรีธรรมราชหลังโควิดเนี่ยเหลืออยู่ 5,000 จาก 5,000 ล้านเนี่ยเป็นแค่ 17 ล้านที่มาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศนอกนั้นเนี่ยเป็นแค่คนไทยเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นที่สนใจเป็นที่ให้ความนับถือของคนที่อยู่ในประเทศไทยคนที่อยู่ในภาคใต้แต่ในระดับนานาชาติเนี่ยผมยังอยาก ฝันว่าจะเอาประเพณีทำบุญ บุญสารทเดือน10แบบนี้นะครับ หรือว่ากุศโลบายเรื่องเล่าต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความกตัญญูกตเวที ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่า งานบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้จำกัดแค่คนในพื้นที่อย่างเดียว แต่คนทั่วโลกก็ชอบตรงนี้ได้ ผมว่าอันนี้แหละคือ อำนาจอ่อนที่แท้จริง คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่งานสร้างสรรค์ มันไม่ใช่แค่หนัง มันไม่ใช่แค่ละคร มันไม่ใช่แค่อาหารเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันมันคือสิ่งที่เป็นตัวของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของคนที่อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแบบนี้ต่างหากที่จะมีอำนาจพอที่จะดึงคนเข้ามาในพื้นที่ได้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นอำนาจที่มีไว้กดขี่หรืออำนาจที่มีไว้กดดัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผม ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแบบนี้ในปีที่มันครบ 100 ปีพอดี แล้วก็จะจำบรรยากาศแบบนี้ไปเล่าในทุกที่ที่คุณไป ถ้าใครสนใจนครศรีธรรมราชที่เต็มไปด้วยพลังสำหรับผมนะ นครศรีธรรมราชคือธรรมชาติ ธรรมะ แล้วก็ธรรมดาสามทอทหารสามทอธงนั่นเองมันคือความ รักในธรรมชาติ มันคือความรักในธรรมะ มันคือความธรรมดา slow life ของที่นี่ที่จะทำให้คนเนี่ยอยากกลับมาที่นครศรีธรรมราชเยอะๆเพราะฉะนั้นก็นอกจากประเพณีที่ได้มาทำความเข้าใจแล้วในวันนี้ได้เรียนรู้กันหมดแล้วในวันนี้ใช่ไหมครับ เดือน10มาเห็นหน้าเดือน5ได้เห็นตัว รวมถึงธรรมชาติ ธรรมะ และก็ความเป็นธรรมดาของที่นี่ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ที่พยายามเอานักท่องเที่ยวจากไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าทั่วโลกมาเที่ยวที่นี่ให้เยอะมากขึ้นมากขึ้นเพื่อความเจริญของพวกเราทุกคนที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณพิธาครับ จะถ่ายรูปเชิญเชิญร่วมถ่ายรูปนะครับผมเชิญครับผม เชิญนะครับ